Surprise, motherfucker.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Fallout 4 นะครับ part ที่ 10 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ <laughs> มากันเลยเหรอ คือคุย พูดยังไม่ทันจบ เอายัด ไปเลย นี่แหละ ตาย วันนี้เราจะมาพาหาชุดเกราะเมฟๆนะครับ สักชุด 2 ชุด เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือน ไหนตัวพีชีพ ตัวพีชีพ อย่า ไอตัวพีชีพเจอแล้ว ตาย ตาย ตัวตาย ผมว่า <laughs> ผมยืนห่างมันตั้งเยอะนะ ยังโดนอีกเหรอรัศมีระเบิดนี่มันจะโหดไปไหน ระเบิดวงกว้างมาก ใช่ไหมเอ็งอะ อุ้ย <laughs> RPG สอยเลยเหรอ โดน ชิบหาย โอ้โห ภาพเบลอแล้ว เริ่ม วิ่งหนีแล้วเสิร์ด อุ้ยน่ากลัวเกิน ระเบิดพีชีพยังไม่พอพก RPG มาด้วย นี่คือจะเล่นสงครามประสาทกันใช่ป่ะ โอ้พวกแมลงด้วย แมงกุจีเพียบ อี อ้าว ลืมไปว่าเหนื่อยอยู่นี่ว่ะ ไม่ตรงนี้แหละ หัวนี่แหละ สอยหัว ไม่โดน <laughs> วิ่งเถอะ โอ้ยโดนจังๆเลยคราวนี้ โอ้ยเลือดลดเรื่อยๆด้วย หิวแป๊บ ไอ้ ยังตามมาอีกเหรอ โอ้โหหลบเก่งเว้ย รอ stamina โหลดก่อน ใจเย็นๆสิพวกพี่ ลูกซองอัดเลยไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ยหลบ เอ้ย นี่คือเจอตีนเยอะไปเปล่า โอ้ย นี่คือเกิดมานี่โคตรซวยเลยครับ อะไรก็ไม่รู้ แป๊บนะ ก็ว่าอยู่ทำไมกดหาไม่เจอลืมใส่ปืนไปนี่เอง ไอ้บ้า มา เฮ้ยกวางเว้ยกวาง จัดไหมกวาง จัดสิลูก ลูกไม่จัดพ่อจัดเอง เรียบร้อยครับหัวเบะเลย หัวหลุดเลยโหดร้ายมาก ด่าตัวเองเนี่ย วันนี้เราจะพามาหาชุดเกราะระดับเมฟกันนะครับ รู้สึกจะอยู่แถวๆนี้แหละ จะเป็นตึกใหม่นะ ประมาณตรงนี้ฮะ ตรงนี้ แต่ผมยังไม่เคยมานะ แค่ไปดูคลิปฝรั่งเข้ามาอีกแล้วครับท่าน นะครับ ตรงไหนวะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย คุ้นๆ ขอวิ่งไปดูก่อนนะครับ ใช่ตรงนี้ไงเจอแล้ว แล้ว <laughs> หลังไหนเนี่ย เอ้ยพวกไรเดอร์ป่ะนั่น น่าใช่แหละสไนดีกว่าเว้ย นั่งชิลเลยนะเองไง โอ้โหนัดหนึ่งไม่ตายวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว กัดเลยมา เอาช่วยช่วยช่วยยิง ไม่ต้องไม่ต้องมาใช้นี่แหละยิงเลยจะทุบหมาฆ่า ตีแน่ เลี้ยงตัวเลยโอ้ย ฟุ๊บ สอยหัวมันนี่ปัง เละ เละเลย เฮ้ยตรงไหนอีกตรงไหนอีก ยิงไหนอีกวะ เซฟก่อนเดี๋ยวตาย จากนั้นก็โด มีกระสุนไหมมีระเบิด ชุดเกราะโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว มาเบสบอลเข็ม โอ้ซอมบี้โอ้โห โอ้ยไอพวกนี้ ตายก่อน ติดเชื้อยังไม่พอหรือไงเนี่ยติดเชื้อตั้งเยอะแล้ว ทุบ ยิง <laughs> หมดหมึก เลือดจะหมดแล้ว อุ้ยโอ้ แป๊บหนึ่งใช้ยาแก้เชื้อก่อน ชุบ โอ้ย อะไรเนี่ยโผล่มาทั้งสองชุดเลยอ่ะ กะจะเล่นให้ตายใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยไม่มีปัญหา มาอยู่ไหนอีก พวกแมงกุจี เอ้ย นี่สองนัดแล้วก็ไปตัวนู้น ตัวนู้นไม่ได้เอาตัวนี้ก่อนสโล ตัวนี้เอาไป นั่นแหละหลังแอน ไม่มีกระดูกสันหลังก็ ริบบอยเก็บ ที่ไข่อะนะเฮ้ยวุดวุด ไอ้เนี่ยยิงซะก่อน รู้เลยเนี่ยว่าฝ่ายร้าย โอ้โหกระตุกตรงนี้พลังงานเอ้ย ฝ่ายร้ายหรือเปล่า แต่มันโหดจังวะ คือมัน พวกกันเนอร์ มันใช่ฝ่ายเดียวกับเราเปล่าไม่รู้นะแต่เรายิงเครื่องไปแล้วอะ อุ้ย ยิงทีพลิ้วเลยนะเจ๊ ตูดงอนเชียว <laughs> แล้วก็โดนะเจ๊ อ่ะ ตรงนี้แหละต้องพิชิตกันหน่อยแล้ว ถูกหมาฆ่าเหรอ ไม่ตายอุ้ยโหดโหดอึดอึดอึดสายอึด เละ ไหนอีก ไหนวะอ๋อด้านบน เป็นเครื่อง <laughs> MK ซุกี้ MK นะไม่ใช่ ยิงคนก่อนดีกว่า หุ่นมันอยู่กับที่แต่คนมันเดินได้ ไหนคนไหนคน ไอ้ตัวอะไรอะหมูป่าหรือวัววัวสองหัว น่ารักเชียเปล่ากูล้อเล่น <laughs> ไม่น่ารักหรอก ติดเหล็ก นี่แน่เหมือนมันจะไม่ทำร้ายเราแฮะงั้นก็ปล่อยไปละกันนะครับ ถึงจะเป็นวัวกลายพันธุ์ก็สงสารอยู่นะ โอเคยิงไอ้นี่แหละยิงเครื่องนี่แหละคนมันหมดแล้ว หรือแอบอยู่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยหาอีกที มาหมาเจ็บเลยเว้ย เล่นสมาขาหักเลยนะพวกเอง ชุดเกราะ ระดับเมพทั้งนั้นเลยเนี่ย ปืนเลเซอร์ไม่เอาครับ10 มม. หมวกเหล็กไม่เอาฮะ ฉีดเลย ชิบเอื้อ จิ้มตูดมา ประตูนี้เปล่าเนี่ยไม่น่าใช่ ดูไม่คุ้น ขึ้นไปดูกระสุนของเครื่องจักรนี้ก่อนนะครับ ไหนมามันเจออะไรอีก เจออะไรลูก ลูกเจออะไร <laughs> นำไปเลยลูกพ่อ อ้าวจะเข้าทางนี้นี่ว่าเรา มาขวางซะงั้น โทษทีช่วยไม่ได้ ดับ เนี่ยเฮ้ยแมงกุจีอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว กี่ตัววะเนี่ย ปัง ตาย ระยะเผาขนอย่างนี้โดนแน่นอน ไม่โดนนี่คือยิงโง่มากมาย <laughs> เฮ้ยโอ้ยอีกแล้ว ตรงนี้แหละอ้าวยิงไม่ได้ใกล้เกินโอ้โหระยะเผาขนเลย ตีแน่โดนนัดหนึ่งก่อน เหนื่อย เอ๊ะ เราอยู่ส่วนไหนแล้วเนี่ย ดูไม่คุ้นเลยดูในแมปแป๊บ ออกห่างมาไกลแล้วพี่ return กลับตรงนี้มีของไหม มีโค้กเอ้ยระเบิดด้วยโอ้ มีทั้งโค้กมีทั้งระเบิด โค้กให้มวย มันยิงอะไรอยู่วะยิงหมาแล้วเหรอ เนี่ยต้องวิ่งกลับไปครับฝั่งนี้ วิ่งกลับวิ่งกลับ ฮึบ ข้ามไปฝั่งนี้ได้เปล่าเนี่ย ตรงนี้ขึ้นลอกได้น่าสนวุ้ย จัดไปสำรวจโลกหน่อย ว้าวเมืองสวยเนี่ย เราต้องอยู่ที่สูงครับแล้วเราจะได้เปรียบ โอเค รู้สึกตรงนี้ frame rate จะตกนิดหน่อยแฮะ เหลืออยู่ที่40กว่านะครับ โอ้มีชั้นด้านล่างต่อไปด้วย น่าโฉนน่าโฉน เอ้ยหมาเราอยู่ตรงไหนอะเนี่ยมองไม่เห็นหมาด้วยซ้ำไป เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องครับ กระสุนด้วย โอเคมีอีกไหม save ก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตกลงไปตาย นะแล้วก็ลงด้านล่างปุ๊บ ดูแมปแป๊บ ไม่ใช่ ต้องทางนี้ครับเดินตรงไปทางนี้ โอเค คือจะหาชุดเกราะแต่ละชุดนี่มัน ยากยาก แถวๆนี้ แต่มันดูไม่คุ้นเลยอะพี่ ไม่คุ้นจากที่ดูในคลิปเลย เอ๊ะหรือหลังนี้ ขอมาเช็คก่อนละกันถ้างั้น ไม่ใช่แฮะ หมาไม่ตามหมาแล้วครับตามสัญชาตญาณตัวเองบ้าง ตามแต่หมานี่ <laughs> ชีวิตฉันมีแต่หมานำไม่เอาแล้วชีวิตนี้ มันน่าจะแถวๆนี้แฮะ โอ้กำลังสี่บานเลยตรงนี้ โอ้ my god ปาก่อนเลยเจอก็ ปาเลย ตัวพีชีพอีกแล้ว ไม่เอากูไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วยไปไกลๆไป ไป ไม่ต้องมายุ่ง ไอเวน <laughs> ตัวพีชีพเนี่ยที่เสียวสุด ถ้าอยู่ไกลๆนี่พอว่านะแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ ผมนี่หวาดเสียวเหลือเกินยิง ตาย เช็คซิ มีไฟแช็ก กับสารกัมมันตรังสี เฮ้ยตรงนี้ไม่คุ้นเลยไม่เคยเห็นมีหุ่นด้วยครับ เป็นหุ่นเราเป็นหุ่นที่เป็นมิตรอุ้ย โอ้ปาระเบิดไหนวะ ด้านบนเหรอ ไม่รู้ครับเจอตู้เซฟ เปิดก่อน อึบอึบจืด โอเค นี่กระสุน เยอะแยะเลย กระสุนเลเซอร์แล้วก็ตังเก็บไว้เอ้ยชุดทักซิโด ไม่เอาอ่ะ What ปืนอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะปืนลูกซองละมั้ง นะถ้าให้เดา ไหนวะนี่ไง50เองไปเลยไกลๆนึกว่าจะเป็นปืนพิเศษซะหน่อยเพราะว่าเห็นมัน คิดว่าอันนี้มันเป็นแม็กมันไง ก็เลย <laughs> คิดว่าอาจจะเป็นแบบปืนอัปเกรดเวอร์ชัน5อ้าวนี่ก็หุ่นนะครับ นี่มันเขตคนดีคนเป็นมิตร แต่เธอโดนี่เราจะกลายเป็นศัตรูทันทีเลยนะครับ ครับได้ด้วย อ๋อเจ๊มาพักตรงนี้นี่เองขายของเหรอ
Hey there.
คุยซะ หน่อย
Name's Opal. You got caps, I got goods. Don't be an idiot and we'll get along fine.
อ๋อใช่แหละน่าจะขายของครับ
I'll take a look.
นี่ กระสุน กระสุนเหรอ ของเราใช้ปืนอะไรอยู่วะ ต้องการ10 มม.เนี่ยครับใช้เยอะหน่อย318ครับ โอเคพอได้ แล้วก็จุด44จุด44โอ้โหแพงจุงเบย <laughs> ไม่มันแพงจุงเบยจุด44เนี่ย จุด45ใช้พันกว่าเนี่ย เอาไปซื้อไปมีตังเยอะแยะ ใช้ซะบ้าง ตายไปก็เอาไปไม่ได้เนี่ย เว้นแต่ว่าโหลด save ได้ <laughs> โหลด save มาแก้ได้ 5.56 นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยใช้เลยด้วย จุด38นี่ก็ใช้เยอะอยู่นะ ไม่แพงด้วยแต่ไม่เอาครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นของปืนกล นะครับซึ่งยิงแป๊บๆก็หมดแล้ว โอเคเช็คอย่างอื่นบ้าง โอเคกด R ตกลงเสร็จสิ้นเสียไปพันกว่า ค่าทิ้งดีไหมเนี่ยอยากได้กล่องกระสุนเนี่ยครับ save หน่อยครับ save แล้วเราก็ <laughs> จะเป็นโจรโฉดโจรโจโฉ โอ้โหมันฉีดยาด้วยมันโดบยาเว้ย โดบยาเหรอป้า โดบยาเหรอโดบทันมันเนี่ย headshot ฝึก นะครับ แล้วกูจะตกลงซื้อกับมันทำไมตั้งนานเนี่ยปล้นง่ายๆอ๋อ เอาตังคืน40 บาท แลกกับการเสียความเป็นมนุษย์ไปนะครับโอ้รู้สึกผิด <laughs> น้ำตาจะไหลโหลด save ดีกว่าดังนั้น ไม่เอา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  นะผมแค่จะลองดูว่ามันฆ่าแล้วมันจะได้อะไรหรือเปล่านะ <laughs> โอเคป้าคืนชีพ โอ้ย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย หายากเหลือเกินเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว พลาดได้ไงอู้ ยิงก่อนเลย จัดก่อน <laughs> มาติดอะไรมาห้อยหัวยิงเลยเนี่ย โหดมาก เป็นการป้องกันที่โหดมาก เช็ครอบๆก่อนนะครับ โอเค เคลียร์ เข้าไปเลย อ่าฮะ แล้วก็ อุ้ยมีศพบานเบอะ รู้สึกว่าจะโดนฆ่ามาแล้วนะครับ โดนฆ่ามาก่อนผมจะมาซะอีกเนี่ย รู้สึกตรงนี้จะไม่คุ้นเลยครับ นี่หุ่น เดี๋ยวสีแดงนี้ใช่ ชัวร์เลยเนี่ย มันกบฏ กบฏ ยิง ตีแน่ ตีแน่ ตาย โอ้ยโอ้ย ฉีดก่อน ฉีด จึ๊ก ไหนอีกวะ ตีแน่ โอ้ แล้วก็ตรวจค้นหน่อยครับ เขาของมีเหล็กอยู่4ด้วยไม่เอาเอ้ย นี่มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนประกอบนี้ผมจะเอาสกรูนะครับ ถ้าเกิดเจอนี่ผมเอาแน่นอนนะ เพราะสกรูตอนนี้ขาดแคลนมาก ในการของคราฟอะนะ ของคราฟที่เป็นสกรูเนี่ย อยากได้ครับผม เดี๋ยวได้ยินเสียงนู่นไง ทำไมไม่ยิงตูยิงหมาตู <laughs> หมาแปลกอะเนี่ย เฮ้ยมีกระสุน10 มม.ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ชิ้นส่วน เอ้ยนี่ศพคนลืมค้น ชิ้นส่วนนี่อะไรเนี่ย ไม่มี มีแต่พลาสติก หลักๆอะนะ ประตูนี้เปิดได้เปล่า เปิดได้ มีตู้เซฟกับเครื่อง unlock อะไรสักอย่าง น่าจะ unlock หุ่นยนต์ละมั้ง แต่ไม่ทันแล้ว ผมยิงทิ้งไปแล้ว โอเค
Got it.
กระสุน 10 มม.เก็บไว้ กระสุนอะไรก็ไม่รู้นะครับ 2 มม.เนี่ย เป็นแม็กเลย สุชาติการ นี่มีสปริงกับเกียร์ อันไหนที่มีเกียร์ผมก็เก็บเอาไว้นะ เพราะเกียร์ก็หายาก ใช้ได้อยู่ เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย ระเบิดเหรอ น่าจะไม่ใช่ โอเค ด้านบนต่อเลยครับ ต่อไม่ได้ <laughs> งั้นก็ด้านล่าง ทางไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไงมีลิฟต์ ไปขึ้นลิฟต์ เอ้ย ลืมพาหมาขึ้น เปิดไฟหน่อยครับ รอลิฟต์ รอลิฟต์ มาเช็คกระสุนกันก่อน 16 นัด 753 โอเค เตรียมพร้อม อ้าว หมาวาร์ปมาได้เหรอ หมาปีนลิฟต์มาได้ไงเนี่ย สไปเดอร์แมนยังอายอ่ะ โอเค ทางนี้ unlock หัก โอเค
Nice.
ว้าว มีกระดานเชสเตอร์ ก้อนเนื้อ ตัวอะไรสักอย่าง นี่เข้ามาทำไมเนี่ย มีตู้เซฟไง เยี่ยม อุ้ยหัก โอเคได้แล้ว กระสุนเยอะแยะเลย ช้อนปืนไม่เอาโอเคครบไป ด้านบนต่อเลยรู้สึกมันจะแงงๆอยู่ด้วยครับหมางุนงิด ถ้าทางด้านบนจะมีโจทย์ ไอ้โจทย์ครับโจทย์ นี่ห้องอะไรเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวคุ้นมีสองด้านโอ้ my god โอ้โห อุ้ยต่อยหมา โอ้โหยิงรถนิดเดียวอ้าตายแล้วชิบหายแล้วจะตายแล้ว อุ้ยหุ่นนี่ก็โหดแล้วเนี่ย ชิบหอย save ก่อน save ทำไมไม่รู้เอาโอ้โห หน้าแดงเลย หิวก่อน อ้าย โอ้โห หุ่นแค่หุ่นตัวนั้นก็โหดแล้วนะ แป๊บแป๊บแป๊บไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นี่เลยกับระเบิด โผล่มาดีโผล่มา ด้านบนคงไม่ได้เรื่อง <laughs> โอ้ยตกใจไอ้บ้า ยิงอัด เฮ้ยวางระเบิด อุ้ย วางระเบิด ตาย คิว เล่นสง่อยเลย save ด้วยหุ่นนี้ฆ่ายากนะเนี่ยเอ้ยฆ่ามันฆ่าง่ายแหละเพียงแต่ว่า มันโจมตีเรานี่ผมเคยโดนนะแบบว่าโดนทีเดียวตายเลยอะนะโหดมาก โอ้ยกระตุก แต่หุ่นได้บนโหดกว่าครับ ถึงจะไม่โหดเท่ากับไอ้หุ่นนี้แต่ว่ามันอึดอะนะแทบจะคงกระพันเลยแหละโอ้ ไปมีรูนอน เอายิงไม่ได้ โดนึกว่ามันจะมีประโยชน์ นะมาเปลี่ยนเป็นระเบิดโมโนท็อก เพราะมัน ตีในปลาตรงๆเลย อี หัวแตกเลยครับหัวแตก อุ้ย โอ้ เลือดลดโหดมากพี่ โอ้เจอของอึดแล้ว ฟึบ โอ้โหยิงตรงนี้เจ๊งได้เลยเหรอ แต่ใช้ไม่ได้ครับ นี่แน่สอยหัวนี่แหละ ตายตายกูตาย ใช้ปืนนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอ stamina ให้มันโหลดเอาให้เต็มก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยโหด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  เจอตัวโหดตั้งแต่หัววันเลยเว้ย ไอ้นี่มันตอนค่ำไหมเนี่ย <laughs> แถมจะตีสองแล้วด้วย แน่ใจเย็นดิพี่ รอหน่อย มาเต็ม ฟึบ ตรงนี้อัดรัวๆเลย ปัง ยิงรัวๆ ปุ๊บปัง ใช้ความแรงนัดหนึ่ง นี่แน่นี่ โอ้ย รอครับรอ <laughs> ยิงไปรอ stamina ไปเจริญชาตินี้ มันจะฆ่ามันได้เนี่ย มันช่วยไม่ได้มันฆ่ายากนะเนี่ยแถมยิงที่รถเลือดรถพลาด รอ เธอรู้งี้นะน่าจะพาเสื้อเกราะมาด้วย แต่ว่าเราจะมาเอาเสื้อเกราะไง ได้แค่นี้แหละไอ้ ยิง ยิง ที่เหลือก็ความสามารถเองล้วนๆ ระเบิดโอ้ย โอ้ยแขนหักสองข้างเลยแล้วถือปืนได้ไงเนี่ย ชุบ เรียบร้อย กว่าจะฆ่าเองได้นี่ลำบากเหลือเกิน กระสุน40อันนี้นี่มีคอ2โอ้โหคุ้ม ถือว่าคุ้มสุดคุ้ม อันนี้มีของอะไรที่จำเป็นไหมไม่มีเลย ทีนี้ก็หาหุ่นนะครับ หาหุ่นนี่ไงเจอหุ่นแล้ว หุ่นแล save ก่อน save แล้ว save อีก เช็คก่อนนะครับโอเค รู้สึกจะต้องกดสวิตช์นะ ต้องกด2ด้านด้วย นะ เปิดโอ้โห หุ่น มีคอแถมให้ด้วย thank you เว้ยเมื่อกี้เกือบค้าง ขึ้นฟึบ งอได้ชุดกลับบ้านอีกตัวหนึ่งแล้ว โดดลงเลนเนี่ยโดดลงไปเลยนี่จะตายไปละ เฮ้ยน่าจะไม่ตายมั้ง โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าลงพรวดเดียว ตรงนี้นะตายชัวร์เลยผมว่า ต่อให้ใส่ชุดเกราะเหล็กก็เหอะมันน่าจะมีสะเทือนบ้างแน่มีตู้เซฟแอบ โชคดีจิมจิม โอเค ได้10 มม.กระสุน ว้าวความแรง21ไม่เอาครับ เรียบร้อย ตรงนี้เช็คครบมาแล้ววาร์ปกลับบ้าน <laughs> เอาชุดไปเก็บ โอเคมาถึงบ้านแล้วค่ำเลย เนี่ย ดูความแรงเอ้ยดู การป้องกันชุดหน่อยสิ 1180 แน่ โหดมาก เป็นเกาะอย่างดีเลยเนี่ย โอเคเอาชุดไปเก็บ เยี่ยม เก็บตรงไหนล่ะเนี่ย เยอะ <laughs> เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฟึบถอด เอื้อ โอเคชุด เทปไปเลย โอเคครับสำหรับเกม Fallout part นี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ